สวัสดีค่ะ โอ้โห เปื้อน โอ้ยรองเท้าก็ถอดไม่ได้ นั่งกันลำบาก สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนทุกท่านนั่งมันอย่างนี้เลย นะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ่อยก็ จะมารีวิวเนาะ รีวิว ว่ายายจ่อยไปซื้อของมา หัวฟูนะ ไปซื้อของมายายจ่อยได้อะไรบ้างนะ ได้นี่ค่ะ ได้ปลาน้อยนะคะ ได้ปลาน้อยค่ะ ยายจ่อยก็มีความคิดอีกแล้วนะคะ มีความคิดความเห็นอีกแล้ว ได้ปลาน้อยนะ ปลาน้อยแช่แข็งปลาซิวเนาะ นี่นะคะ ได้มา2แพ็คเนาะ ยายจ่อยจะมา ทำปลาร้าเนาะ แล้วก็ ปลาหมอค่ะ ปลาหมอตัวใหญ่นะคะ ปลาหมอตัวใหญ่ ซึ่งเขาเขียนเอาไว้ทำอะไรเนี่ย นี่นะคะ นี่เห็นไหม โลโก้เขา เนี่ยนะคะ เขาแช่แข็งมาให้ เขาทำปลาหมอชูชีไหมอ่ะ แต่ยายจอยจะเอามาทำปลาร้าค่ะ นะคะ ได้มา1แพ็คเนาะปลา แล้วก็ นี่ค่ะ นะคะ ปลาทับทิมค่ะ ปลาทับทิม เนาะ แล้วยายจอยก็จะเอามาทำปลาร้านะคะ ให้น้ำแข็งมาละลายก่อนเนาะ เอามาทำปลาร้า แล้วก็ อู้ ช้ำเลย ได้มะละกอมา1ลูก แล้วได้อะไรมาอีก หุยอันนี้หนักมาก สากกระเบือค่ะ วันนี้ยายจอยไป นี่เลย มันหนักมากเลย ครกนะคะ ยายจอยไปซื้อครกหินมาค่ะ เพื่อที่ว่าจะเอามาตำข้าวคั่วเนาะ เอามาตำข้าวคั่วค่ะ นี่เลย ก็เป็นกิจกรรมยายจอยนะ ยายจอย อู้หัวงอก ก็เป็นกิจกรรมยายจอยนะคะ กิจกรรมไปช้อปปิ้งเนาะ ไปช้อปปิ้งเอเชียช็อปมา นี่นะคะ นี่ร้านที่ยายจอยไป อ่านเห็นไหม เนี่ย ร้านนี้ค่ะ มีของไทยทุกอย่างนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวนะ ก็คือ ปลาซิวน้อยใช่ไหมคะ ปลาซิวน้อยเนี่ย2แพ็ค 2แพ็ค แพ็คละ50แพ็คละ6ฟรังเนาะ แพ็คละ6ฟรัง 6ฟรังก็6ฟรังก็300กว่าบาท เกือบ400นะ ปริมาณมันเท่าไหร่ น้ำหนัก 500 กรัมนะคะ น้ำหนัก500 กรัมเนาะ ปลาซิวน้อยนะ อันน่ะ ปลาซิวน้อย ใช่ อันนี้ปลาซิวน้อย ปลาซิวน้อย2แพ็คเนาะ 2แพ็ค แล้วก็มี ปลาหมอใช่ไหม ปลาหมอนี่5เหรียญ5ฟรังปลาหมอนะ ปลาหมอเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยปลาตัวใหญ่เนี่ย5ฟรังมีอยู่4ตัวนะ ไม่ใช่สิ3ตัวเนาะมีอยู่3ตัวคือตัวมันใหญ่มาก <laughs> มีอยู่3ตัวค่ะ5ฟรังเนาะ5เหรียญ แล้วก็มี อันนี้ไหม อันนี้ปลา ไอ จิเตยไอสตึก อ๋อ ปลาอันนี้12เหรียญนะคะ12เหรียญก็ประมาณ12เหรียญ นะคะ อ๋อ12เหรียญนี่ก็ประมาณ300กว่าเกือบ400เนาะเนี่ยเกือบ400บาทนะคะเกือบ400บาทเนาะ แล้วมะละกอ1ลูก6ฟรัง6เหรียญนะอันเนี้ย180บาท ประมาณ180 190นะคะนี่1ลูกนะ1ลูก <laughs> เป็นไงบ้างคะพี่ๆเพื่อนๆส่วนนี้เลย ครกเนี่ย ไอ้เจ้าครกโอ้โหหนักอุ้ยเนี่ย หนักมากอะ ส่วนครกเนี้ย41เหรียญนะคะ41ก็ประมาณ4 3 12 1,200 1ประมาณ 1,300 1,400ประมาณนั้นนะ400ประมาณ450 1ประมาณ1,450เนาะ <laughs> นี่เลย <laughs> ก็เป็นอะไรที่นะ อยู่ที่เนี่ยยายจ่อยก็หาของแบบนี้ค่ะหาของแบบนี้ที่ว่า เราอยากกินอาหารไทยใช่ไหมซึ่งว่าครกเนี่ยยายจ่อยก็คิดว่านะ คิดว่ายายจ่อยก็จะเอาไว้ตำเครื่องแกงเนาะพริกแกงคือมันหูหนักมาก <laughs> เนาะเหมือนครกคุณแม่เลยเหมือนของคุณแม่เลย <laughs> นะคะซึ่งยายจ่อยจะเอามาตำข้าวคั่วโอเคคลิปนี้ยายจ่อยก็มารีวิวนะคะว่าการซื้อของของยายจ่อยเนาะ <laughs> ว่านี่เลยว่ายายจ่อยไปทำอะไรบ้างนะแต่ละวันแต่ละอันนี้เนาะ ซึ่งยายจ่อยก็มารีวิวค่ะรีวิวการใช้ชีวิตการซื้อของอุ้ยเพื่อนการซื้อของของยายจ่อยเนาะว่ายายจ่อยไปซื้ออะไรซึ่งปลาพวกนี้ยายจ่อยจะเอามาทำปลาร้านะคะจะเอามาทำปลาร้าแต่รอให้น้ำแข็งมันละลายก่อนค่ะ <laughs> ทำปลาร้าไว้กินค่ะทำปลาร้าเอาไว้ทอดนะคะ หน้าร้อนเนาะเตรียมค่ะเตรียม <laughs> เตรียมแล้วค่ะเตรียมนะ <laughs> นี่เลยกับชีวิตยายจ่อยนะคะ คลิปนี้ยายจ่อยมารีวิวว่ายายจ่อยซื้อของหมดไปเท่าไหร่ยายจ่อยไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ แล้วยายจ่อยจะเอามาทำเมนูอะไรปลาพวกนี้เนาะเดี๋ยวเอามาติดตามคลิปหน้าหรือ น่าจะเป็นช่องยายจ่อย ซึ่งว่า ยายจ่อยจะ ทำกรรมวิธีกับปลาพวกนี้จัดการกับปลาพวกนี้นะคะ ว่ายายจ่อยจะทำยังไงต่อไปเนาะวิธีทำปลาร้าของยายจ่อยนะคะ โอเคคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ซึ่งนี่เลย นะ <laughs> กับความคิดใหม่ๆของยายจ่อยคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามชีวิตยายจ่อย แล้วก็เอาไว้รอติดตามชีวิตน้องรัชนนท์ด้วยนะคะ ถ้าน้องรัชนนท์ได้มาเมื่อไหร่เนาะโอเค โอ้ยขยับก็ยาก bye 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 ค่ะ bye bye นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ